สวัสดีครับผม พบกับเราช่องน้องมีชัยแฟมิลี่นะครับผม วันนี้ก็บรรยากาศยามเช้า พ่อควาญเพิ่งเก็บขยะได้ครึ่งข้างหน้านะครับผม ว่าจะไปจับไปเก็บข้างหลังนู่น ข้างหลังเหลือเต็มเลย มีชัยดันนอนก่อน ก็เลยให้เขานอน ก็เลยยังไม่สตาร์ทรถ คือถ้าสตาร์ทรถเขาก็จะตื่นวิ่งเล่น เอานอน ทั้งอยากนอนทั้งอยากเล่น โอ้ย ง่วงก็ง่วงพ่อ กลางคืนนอนไม่ได้เลย ยุงเยอะ กลางคืนยุงเยอะนะครับผม ยุงเยอะ สาวจ่อย ดูท่านอน เล่นทีละสอง กลัวน้อง กลัวน้องเอา โอ้ย จะนอน ทั้งอยากนอน ทั้งมากวน อย่ามากวนพ่อ ชำเลืองดูพ่อ หลับ คือเขาจะนอนช่วงเช้าเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้ยุงมันเยอะนะครับผม กลางคืนนอนไม่เต็มอิ่ม ยุงมันเยอะนะครับ พรรษาก็นอนรอบหนึ่งแล้ว แต่ได้ยินเสียงรถไถเมื่อกี้ เลยตื่น แต่อ้วนนี่เราไม่สนใจ นี่นอนกอด ไม่มีหมอนข้าง ได้ยางข้างก็แล้วกัน อันนั้นก็ไปจกลูกเขาอะไรนะ นี่แม่ๆ ของเรา ถ้าควาญบอยอยู่ก็ นาเอ้ย ควาญบอยอยู่ช่วงเช้าก็จะปล่อยแม่มีนาเดินในคอกนะครับ แม่ขนุนปล่อยไม่ได้ แต่เราใช้โซ่ยาวเนาะ เดี๋ยวทำคอกเหล็กก็จะปล่อย ช่วงเช้าก็จะได้ปล่อย ปล่อยไม่ผูกโซ่ให้ได้เดินออกกำลังกาย ช่วงนี้ยังวุ่นๆ กับการเกี่ยวข้าวอยู่นะครับผม อาจจะไม่ค่อยได้มีคลิปให้แม่ๆ ได้ชมมากนักนะครับผม เพราะว่าไม่ค่อยว่างเลย หนูพรรษาของเราก็ โอ้โห เริ่มมีเนื้อมีหนังแล้วครับผมนี่ เริ่มมีเนื้อมีหนังแล้ว สุดยอดเลยเนี่ย สาวแสนซนเลยเนี่ย ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอ้ ไปได้แผลอะไรมาอีกเขานี่ ไหน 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 ให้แม่ดูหน่อยดิ ดื้อไหม อยากได้ยางไหม อยากได้ล้อรถไหม โอ้ อยากเล่นกับพ่อ พ่อเข้าไปกวาดขยะเนี่ยอยาก เออ เออ ไม่ยอมนะ ไม่ยอมพ่อเลยนะเนี่ย ไม่ยอมพ่อเลยนะ นอนเถอะ ถ้าไม่นอนพ่อจะสตาร์ทรถไปเก็บขยะนี่ เก็บยังไม่เสร็จ เดี๋ยวแดดก็มา เดี๋ยวกินข้าวแล้ว เดี๋ยวให้เขากินนม เดี๋ยวกินนมเสร็จก็เดี๋ยวก็นอนนี่ เริ่มหานมกินละ ถ้าได้กินนมก็นอน แม่ก็อะไร โอ้ย มาขี่โชว์นี่ อ้วน บ่าวอ้วนนี่ บ่าวอ้วนนี่ก็นอนดีนะ นี่จะกินอึแม่แล้วนี่ จะกินอึแม่แล้ว สาวจอย เต้าแม่เขาเล็กๆ นะ เต้าแม่เขา น้องก็โตตามวัยนะครับผม โตตามวัย <laughs> มาสูง มาสูง เราไม่ได้มาหนา แต่นู่นเขามาหนานู่น อ้วนนะ แต่ไม่สูง แต่อะไรไปกินอีกนะ จอยเอ้ย จอย โอ้ สาวจอยหุ่นสวยนะครับเนี่ย สวยเด้ หุ่นเขา หุ่นนางแบบด้วยนี่ ขายาว สาวขายาว เยอะ เยอะ โชว์ โชว์ ยืนแอคชั่นดีแท้วะ ลูกพี่ของเราไม่ยอมตื่นเลย แหม อย่ากินขี้ เริ่มจะหัดกินนู่นกินนี่แล้ว ขั้นตอนแรกก็คือกินอึแม่ก่อนเนาะ สาวจอยเนาะ พ่อเข้าไปกวาดขยะนี่ โอ้ย วิ่งหยอกวิ่งนี่เลยนะ คิดถึงพ่อมาก เดี๋ยววันนี้เก็บขยะเสร็จให้แดดร้อนๆ ก็จะพาเอาออกน้ำทั้งสองคอกเลย ดู หน้าผากเขาไปโดนได้อะไรได้แผลมา พ่อไม่ได้นะ กางหูใส่อย่างเดียวเลยเขาเนี่ย กางหูใส่อย่างเดียวเลย โอ้โห ลูกพี่ของเรา เย้ นุ่นนี่ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามช่องน้องมีชัย แฟมิลี่ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ